ข้อ 8 นั้น ฝันว่าเมฆตั้งเค้า เป็นโงนฝนริน คนก็เอาไหหินตงรินยังน้ำ ตามกระบวนไหน้อย คอยเต็มก่อนไหใหญ่ คราวนี้เกิดเป็นไป บาดว่าไหใหญ่ล้น ไหน้อยล้นบ่เต็ม สุดแต่ฤกษ์แล้วเล่มบ่เต็ม ของข้องคด องค์พระทรงธรรมทศสร้างมาจะอ้าง บอกว่าทางเมืองหน้า ฝูงเขาเป็นเสนา ชั้นอำมาตย์ผู้ใหญ่ สิได้กินมากล้น สินจ้างห้างวัน ส่วนว่าชั้นผู้น้อยต้อยต่ำกระทำการ อุปมาปานไหหน่วยบ่เต็มขังน้ำ บาดหายามการใช้ เกินวัยวิ่งแล่น มันตั้งแสนหยาดเยื้อน เพียรสร้างซอยแต่นาย ต่อไปนี้จักเกิดมีผู้ร้าย ชิงญาติของหลวง ทางกระทรวงซาวขุน มนวีตีปล้น คนสินอนหนฮ้อน นอนตาบ่เต็มหน่วย การเก็บส่วยนับแต่วันสิฮ้อน โฮมทอนเข้าใส่สาง บ่ให้เหลืออยู่ค้าง ทีบถิ่นดินดอน เก็บอากรทางสวน หน่วยลงบ่มีไว้ ภาษีเกลือ ภาษีไม้ ใบยา กัญชาฝิ่น ฮอดขี้ดินบ่อนขี้ กะนำจี้ให้สงฆ์หลวง จั่งว่าไหปากกว้างลงหลอกกินไต คือทางไทยกินบีหมู่ลาวคราวนั้น อัศจรรย์นอนี้กำมีพวกบ่าว ฝูงหมู่ลาวพี่น้องฟังแล้วให้ฮ่ำฮ้อน สันดอกหวาพี่น้องเอ๋ย อาตมาก็ยังงงอยู่เหมือนกันนะ ศาสนาพุทธนะครับ มันเป็นกฎหมายนะครับ ภาษีเกลือ ภาษีไม้ ใบยา กัญชา ฝิ่น ฮอดขี้ดินบ่อนขี้ กะนำจี้ให้สงฆ์หลวง เป็นภาษี เป็นกฎหมายนะ ไม่ใช่สอนเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรสักอย่างนะ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนนะครับ